ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะฮะอ่าก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ ถึงเวลาหลักร้อยแล้วนะฮะหลังจากที่ดูหลัก หน่วยบนหลักสิบบนแล้วก็มาดูหลักร้อยบนในคลิปนี้นะสมาชิกนะมาดูหลักร้อยบนในคลิปนี้ นะครับหลักร้อยบนผมชนให้สามสูตรนะสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามสูตร A สูตร B สูตร C นั่นแหละฮะ สูตรที่หนึ่งนี้เป็นหลักร้อยตัวเดียว สูตรที่สองนี้เป็นหลักร้อยสองตัวมาหนึ่งตัวกับสูตรที่ สูตร C นี่สูตรที่สามนี่หลักร้อยสองตัวมาหนึ่งตัวเหมือนกัน นะชนกันตัวไหนสามสูตรนี้นะครับ ก็ให้สมาชิกนะครับพิจารณาเอานะ ย้ำเตือนนะสูตรแรกนี่เป็นหลักร้อยบนตัวเดียวนะสูตรที่สองร้อยบนสองตัวสูตรที่สามนี่ก็ร้อยบนสองตัวนะครับ ก็จับเทียบสามสูตรเนี่ยนะครับชนกันตัวไหนก็มาตัวนั้นนะ อันนี้ก็คือผลออกนะสมาชิกนะอ้าว ก็ <coughs> ใครที่นะครับ นะครับรอสูตรหลักร้อยนะก็จะเป็นสูตรหลักร้อยสูตรใหม่นะสมาชิกนะทำลงให้สมาชิกได้รับชมกันเป็นงวดแรกสูตรเก่าหลุดนะฮะก็นำสูตรใหม่มาให้สมาชิกได้รับชมกันนะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ <coughs> อ่ะมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับ อ่ะ มาดูฮะเข้าสูตรกันได้เลย สูตรนะฮะ สูตรงวดที่หนึ่งนะครับสูตร A นะครับได้เลขหนึ่งตัวเดียวนะสูตรที่ สูตร B ได้เลขสามกับเลขหนึ่งสูตร C ได้เลขหนึ่งกับเลขห้าอ่ะสามสูตรเนี่ยเลขสามกับเลขห้าเนี่ยมันไม่ชนนะมันชนกันที่เลขหนึ่งทั้งสามสูตรเลยผลออกหนึ่งเก้าหก ครับก็อ่ะ ก็ตัวชนนี่นะฮะก็คือเลขหนึ่ง นะครับตัวชนก็คือเลขหนึ่ง ที่หลักร้อยบนนะสมาชิกนะที่หลักร้อยบนถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ หลักร้อยบนเทียบชนกันสามสูตรนะครับ ชอบสูตรประเภทนี้ก็เตรียมแคปสูตรไว้ถ้าใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ เอามาต่อกันงวดที่สอง หลักร้อยบนเทียบชนกันสามสูตรสูตร A ได้เลขห้าสูตร B ได้ห้ากับสามสูตร C ได้หนึ่งกับห้า นะครับ สามกับห้านี่ไม่ชนอีกนะโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีสามกับหนึ่งเนี่ยไม่ชนมันชนกันที่เลขห้าเนี่ยสามสูตรผลออกห้าหนึ่งเก้า ก็เลขห้าตัวชนนะสมาชิกนะก็มาที่หลักร้อย นะ มาที่หลักร้อยนะครับถูกเป็นงวดที่สอง มาต่องวดที่สาม งวดที่สามนะฮะสูตรผมย้อนให้ดูหกงวดนะสมาชิกนะ สูตรที่งวดที่สามสูตร A ได้เลขสี่ฮะสูตร B สูตรที่สองนี่ได้เลขสี่กับเลขสองสูตร C สูตรที่สามนี่ได้เลขสี่กับเลขแปดอ่ะมันชนกันที่เลขสี่นะฮะเลขสองกับเลขแปดไม่ชนชนกันที่เลขสี่ผลออกสี่หนึ่งหนึ่ง เลขสี่นะครับก็มาที่นะครับหลักร้อยบน เลขสี่ก็มาที่หลักร้อยบน งวดที่สาม อ่ะถูกงวดที่สาม ก็ทุกๆตัวเลขนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะให้สมาชิก แยกแยะวิเคราะห์ผมจะพูดแบบนี้ทุกคลิปนะฮะเพื่อ เพื่อสมาชิกนะฮะจะได้เข้าใจตรงกันว่าให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับไม่การันตีว่าจะมาหรือเปล่านะครับถ้าชอบตัวเลขนะครับค่อยนำไปพิจารณาเอาถ้าไม่ชอบมองผ่าน นะครับอางวดที่สี่นะฮะสูตร A นะฮะ ร้อยบนตัวเดียวนะสูตรที่หนึ่งร้อยบนตัวเดียวนะครับ ได้เลขสี่นะครับสูตรที่สองก็คือสูตร B ร้อยบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้เลขสี่เลขสองนะครับ อ่าสูตรที่สาม อ่าสูตร C อ่าหลักร้อยบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้ศูนย์กับสี่ นะครับผลออกสี่หนึ่งเจ็ดอ่ามันชนกันที่เลขสี่ สามสูตรเลขสองอ่ามันชนกันที่เลขสี่ สามสูตรเลขสองกับเลขศูนย์นี่ไม่ชนก็ตัวชนนะก็คือเลขสี่ มาที่ หลักร้อยก็คือเลขสี่ ตัวชนอ่ะถูกเป็นงวดที่ สี่ถูกงวดที่สี่ตามสูตร เอามาต่อกันงวดที่ห้านะสมาชิกนะงวดที่ห้า สูตรหลักร้อยบนตัวเดียวสูตรที่หนึ่งก็คือสูตร A ได้เลขหกร้อยบนสองตัวมาหนึ่งตัวสูตร B ได้หกกับสี่สูตร C สูตรที่สามได้สองกับหกนะครับผลออกหกห้าสองอ่ะมันชนกันที่เลขหกนะครับ ชน <coughs> กันที่เลขหก ก็เลขหกฮะก็มาที่หลักร้อยบน เลขหกมาที่หลักร้อยบน ตัวชน นะครับ หลักร้อยก็มาที่เลขหก ถูกเป็นงวดที่ห้าครับ ถูกเป็นงวดที่ห้า อ่ะ มาต่อกัน งวดที่หกงวดที่ผ่านมาสูตรหลักร้อยบน สูตร A ได้เลขแปดสูตรหลักร้อยบนสูตร B ศูนย์กับแปดสูตร C ได้แปดกับสองอ่ะสามสูตรนี้มันชนกันที่เลขแปดฮะผลออกแปดเจ็ดสาม อ่ะเลขแปดนะครับก็มาที่นะครับหลักร้อยบนนะทั้งสามสูตร ตัวชนนะครับ ถูก ครับตัวเดียวชนกัน อ่าถูกหกงวด เอามาต่อกันงวดที่จะถึงนี้นะฮะหลักร้อยบนชนกันตัวไหนนะไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะหรือไม่ชนนะไป นี่ฮะสามสูตรอันนี้สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามนะครับ สามสูตร สูตรที่หนึ่งนี่เลขเลขหลักร้อยตัวเดียวเด้อ สูตรที่สองหลักร้อยสองตัวสูตรที่สามนี่ก็หลักร้อยสองตัว ครับเอามาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนหลักร้อยบนครับ <coughs> วิธีทำ ฮะ นำหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง ครับแล้วก็มาบวกหลัก หน่วยนะครับเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกสองครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อย เลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สอง นะครับอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ไปบวกเลขหกคงที่ก็จะได้เลขนะวิ่งหลักร้อยบนสูตรที่หนึ่งตัวเดียวนะครับ บวกกันดูแปดบวกศูนย์ลงท้ายเลขแปด แปดบวกศูนย์ก็ได้แปด แปดมาบวกศูนย์นี่ก็ได้แปด แปดบวกสามลงท้ายเลขหนึ่งนะ หนึ่งบวกสี่ ลงท้ายเลขห้า ห้าบวกหกคงที่ห้าบวกหกคงที่ลงท้ายเลขหนึ่งอ่ะงวดนี้นะสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวสูตรที่หนึ่งนะครับ ได้เลขหนึ่งฮะงวดนี้ครับ ได้เลขขี้นะได้เลขหนึ่ง เอามาต่อกันกับสูตรที่สองหลักร้อยบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับหลักร้อยบนสองตัวมาหนึ่งตัว ครับวิธีทำนำหลักสิบบนหนึ่งครั้ง มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขหนึ่งคงที่นะก็จะได้ได้หลักร้อย สองตัวนะครับมาหนึ่งตัว เอามาบวกกันดูครับ เจ็ดบวกสี่ลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เอ่อเจ็ดบวกสี่ลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ ลงท้ายเลขห้า ห้าบวกห้า ลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลขหนึ่งเป็นตำแหน่งแรกนะครับ ที่หลักร้อยบนสูตรที่สองหลักร้อยบนสูตรที่สองนี่สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งบวกเพิ่มไปแปดแต้มก็ได้เลขเก้าอ่า สูตรที่สองนี้ได้หนึ่งกับเก้านะอ่ามันชนกันแล้วฮะที่เลขหนึ่งนะสมาชิกนะ ชนกันแล้วที่เลขหนึ่ง นะ ที่หลักร้อยบนงวดนี้นะครับเอามาต่อกันกับสูตรที่สามหาสูตรที่สามหลักร้อยบนสองตัวเหมือนกันนะ วิธีทำนำหลักแสนบวกกันสองครั้ง บวกหลักพันหนึ่งครั้ง บวกหลัก หน่วยบนอีกหนึ่งครั้ง นะ แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขสองคงที่นะสมาชิกนะเอาบวกกันดู ศูนย์บวกศูนย์ <coughs> ลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกห้า ลงท้ายเลขห้า ห้าบวกสามลงท้ายเลขแปด แปดบวกห้าลงท้ายด้วยเลขแปดบวกห้า ลงท้ายด้วยเลขสาม นะครับ สามบวกสองคงที่นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลขห้านะสมาชิกนะเป็นตำแหน่งแรก ที่หลักร้อยศูนย์สามห้าบวกเพิ่มไปสี่แต้มห้าบวกสี่ก็ได้เลขเก้าอ่ะ งวดนี้นะสมาชิกนะ สูตรนะฮะมันไม่ไม่ชนกัน สามสูตรนี้ไม่ชนกันมันชนกันแค่สองสูตร นะทั้งสองตัวก็คือนะฮะชนกันที่เลขหนึ่งที่หลักร้อยสองสูตรแล้วก็ ที่เลขเก้าอีกสองสูตรนะครับฉะนั้นก็งวดนี้นะครับไม่ชนกันตัวเดียวแต่ชนกันสองตัวเลขหนึ่งกับเลขเก้า นะครับ สมาชิกคิดว่าเลขหนึ่งกับเลขเก้ามาที่หลักร้อย บนไหมฮะงวดนี้ถ้าคิดว่ามันไม่มาก็มองผ่านไปได้เลย ถ้าเลขตัวชนไม่มาก็คือเลข เหลือตัวสุดท้ายก็คือเลขห้าแต่มันก็จะเป็นเลขคี่หมดนะมีเลขหนึ่งเลขห้าเลขเก้าชนกันที่หนึ่งกับเก้าเลขห้านี้ไม่ชนนะครับ ก็ฝากพิจารณาด้วยเป็นเลขคี่ทั้งหมดเลยสาม สามตัวหลักร้อยแต่ชนกันที่หนึ่งกับเก้าอ่ะแค่นี้แหละนะสมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลย เอาไปที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำจะมาหรือไม่มาอันนี้สมาชิกเป็นคนพิจารณาเอาสูตรทำได้หมด นะครับแต่มันจะมาหรือเปล่า นะครับสมาชิกนะครับคิดเห็นเป็นประการใดนะตัดสินใจเอาเองนะฮะเลขหนึ่งเลขเก้าเลขห้าจะมาที่หลักร้อยบนไหมงวดนี้นะถ้าชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบนี้มองผ่านได้เลยนะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆการติดตาม นะครับแคปสูตรไว้เรียบร้อย หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า เก้า หนึ่งสูตรแรกนะครับ ร้อยบนตัวเดียว หนึ่ง นะครับ แล้วก็สูตรที่สองก็คือ หนึ่ง เก้า สูตรที่สาม ห้า เก้าอ่ะ ตามนี้เลยนะสมาชิกนะถูกผิดกราบขอโทษขออภัยอ่าลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดแรกสำหรับสูตรหลักร้อยเทียบชนกันสามสูตรงวดประจำวันที่หนึ่ง ทับสี่ทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันมีวิธีคิดวิธีทำตัวชนก็คือเลขหนึ่งนะสมาชิกนะเลขหนึ่งกับเลขเก้า อ่ะไม่ชนก็คือเลขห้า ก็ตามนี้เลย อ่ะแคปไว้ฮะสมาชิกนะรอลุ้นกันหลังหวยออกจะมาสักตัวไหมอ่ะสำหรับหลักร้อยบนคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับจะเป็นสูตรไหน ก็ฝากสมาชิกติดตามด้วยนะหรือจะเป็นชุดสรุปล่างพรุ่งนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะใครที่รอชุดสรุปล่างเดี๋ยว เดี๋ยวมาสรุปล่างให้ก็แล้วกันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ